ครับนี่ก็ เป็น เช้าวันนี้กับหมอก ที่บ้านสว่างอำเภอซำสูงจังหวัดขอนแก่นนะครับ โอ้หมอก หมอกยัง หนาเลยนะครับเป็นฝุ่นเป็น หมอกเป็นละอองหมอกเลยนะครับสวยมาก เดี๋ยวเราจะไปดูที่วัดกัน บรรยากาศนะครับตอนเช้านะครับ อยู่ที่ บ้านสว่างนะครับอำเภอซำสูงจังหวัดขอนแก่นนะครับ มีทะเลหมอกนะครับในช่วงเช้าของวันนี้ หมอกหนามากเลยนะครับ นี่ นี่ปังปังมาดูหมอก ปังปังมาดูอะไรลูก นี่มาดูหมอกนะครับตอนนี้พระอาทิตย์จะขึ้นแล้วครับเจ็ด เจ็ดโมงเช้าแล้วนะครับก็ยังมีหมอกอยู่เลย เดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศนะครับนี่มีปลาด้วยครับ อยู่หน้าวัดนะครับ วัดยางคำบ้านสว่างนะครับ อ่ามีเห็นไหมครับมีหมอก หมอกเยอะเลยครับ วันนี้ มีหมอกอย่างสวยเลยครับ นี่ก็จะเป็นวัดนะครับ มาฟังมาลูก อืม มีหมอกวันนี้หมอกลงครับเป็นละอองเลย นะครับตอนนี้ก็เริ่ม พระอาทิตย์ก็เริ่มจะเยอะแล้วนะครับ แต่ว่าก็จะเป็นหมอก ยามเช้านะครับซึ่ง ผมก็เพิ่งกลับมาขอนแก่นนะครับ ก็นานๆทีมาเจอนะครับก็เลยมาอัดคลิป วิดีโอนี้ไว้นะครับ เดี๋ยวลองขี่ไปทุ่งนาดูนะครับว่าจะ อ่า จะหนากว่านี้ไหมนะครับ เป็นบรรยากาศยามเช้านะครับหมอกเยอะมากเลยครับ